คมคมเลยกูคมมันคมกูเหมือนกัน โอ้โอ้โอ้ยนอนเลยนอนเหมือนกัน ไปไปไปอย่ายิงกดดันให้มันวิ่งมามันวิ่งมามันแทงเพื่อนไปแล้วโอ้โห มึงโดน
Temporary down.
โอ้นอน
แล้วโดน
โยก จะโดน
ไอ้เหี้ย
ไอ้
มันมาแล้ว
ไอ้ โอ้ ลูกบอลลูกบอลลูกบอล
โชว์ให้ดูน้องแคนเขาเล่น
มันรู้มันรู้มันรู้
กูโยกกูโยก
ไอ้เช่นล่องของพินบ็อกก็คือเพื่อนแม่งยิงเข้าไปข้างในได้ด้วยอ่ะ
เรื่องอะไรเรื่องอะไรอย่าเพิ่งเรื่องอะไรอย่าเพิ่ง
ง่ายคือมันยิงคนหัว
เออนอนแล้ว แม่ง ตัวเท
นอน หงายลงไปเลย ปีมันจะเพี้ยอะไรกัน
โอ้ยไม่เดียวนอนเนี่ยจะเจอหมอ แฮงแมน แฮงแมน นอนไปดิสัตว์
มาแล้วก็ไปใส่
เดี๋ยวเจ็บไม่ได้เจ็บกูต่อยนะกูต่อยนะโอ้ยกูมีลูกสอง มีลูกสองกูหลดลูกสอง
กูได้ยิน
เสียงคุณชอบยิงดังเป้งดี
ต่อย เข้าหัว โดนแฮงแมน โอ้
มันเรียบร้อย
มาอีกแล้วข้างบนข้างบนข้างบน
เดี๋ยวกูไหลเมื่อไหร่หมอจะไปยิงกูไปล้างไปช่วย
ตาย
ไอ้เหี้ยลูกซองดักมุมไม่ค่อยดีอ่ะ
โอ้เหี้ยหมอล่อหลังเพื่อน เออโดนแฮงแมนอัดหน้า มาแล้วมาแล้วกูมีมีดกูมีมีด
กล่องมาแล้วนี่เนี่ย
ยิงหลังกูยิงหลังกู โอ้
I win bitch
ผมแทงมันได้ผมโดนคุณยิง
เฮ้ยเหี้ย เจอลูกสองพี่ยักษ์กู มึงเหนื่อยมึงเหนื่อยมึงหมดแรง ผี เห็นไอ้ตัวนั้นปะตรงที่กูหมุดอ่ะกูกำลังจะอ่านหลังมัน โอ้
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
โอ้ เกียร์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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โคตรแรง
ไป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 
ลงนะ
มา
ของเซิร์ฟจริงกับเซิร์ฟเคียดีไม่โคตรต่างก็คือ
ยิงยิง
ไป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 
โอ้ยโอ้ย
ปืนดาวปืนดาวปืนดาว
โอ้ยเย่พีทีโคตรมันเลยสัตว์ โอ้คนมัน
บังเกอร์จะดำแล้ว
ไปไปไป อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง จะจิ้มรัวๆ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 จิ้ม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  ไม่มีแรงไม่มีแรงไม่มีแรงแรงหมดโอ้ล้มล้มแรงหมดแรงหมด
เหี้ยลูกหมดลูก
โอ้โอ้ โอ้ โอ้จะไงไหมด้วยสัตว์
มันได้ มันมาแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยปุตตะกอลงแล้วปุตตะกอจิ้มจะจิ้มรัวๆจิ้มรัวๆ
อ๋อมันเอง
ยิงกดดัน โดนแฮงแมนกู โอ้ยเหี้ยอันโด CPL อู้โดโลลูกซองอัดแล้วก็เจอลูกซองพี่ยักษ์เข้าไป ตักสินเออสวย โอ้ย ลูกซองพี่ยักษ์ลูกซองพี่ยักษ์ลูกซองพี่ยักษ์ โอ้ โดนกูหลำโดนกูหลำโอ้โอ้มันเอาลูกซองอะไรยิงลัง
เชียร์เชียร์อาโน
ดักไปดักดักดักมัน โอ้โห โอ้ โอ้
ต้องการคนมิด ชัด
โอ้ เฮ้ย จงดูค่ะ ตายหมดเลย ฮ่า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 กูไอ้ โอ้ยเฮียโหวัดปืนแพ้ โดนกูเลดเห็นนะพวกมึงไอ้สัส
Well, that was out of
โดน
โอเคดิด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 รอนี่
ระวังขวานะแตกแล้วรถแตกแล้ว
ทางขวามี
เราเฮีย
แตกแล้วมันแตกแล้วแตกแล้ว
เล็กไม่เป็น
แตกแล้ว
เลนไม่มีเลน
เอ้ยอย่ามาบังอย่าบังอย่าบังมันมีเลย
ไปชาร์จชาร์จชาร์จ40อะ40ชาร์จเออตาย กดดันกดดัน
ไปไปไปต่อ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 
สวย พอเรากลับเรากลับ
พี่ชอบอ่ะ
เข้าระยะแล้ว
สวย ถอยยาวนะถอยยาว
ตามตาม ตามไปตามไป
มันได้ไหมบล็อกมันได้ไหม
ไม่บล็อกไม่บล็อกไม่บล็อก
ตายนั่นแหละ เอ้าไม่อยู่อ่ะยิงนี่แทนก็ได้ เอาเมื่อคาไม่มีคนขับนะได้ยิงปืนเข็นกันก็ได้
ถนนสี
ไอ้เหี้ยแม่งเลยเส้นขาวแม่งเลยเส้นขาว เอ้ยเอาไอ้เหี้ยไปเขียนแบบไปเขียนอะไรวะ ไปเขียน
เดียวเดียวเดียว
เฮ้ยมันปันเอาไปขับมาแล้วเอาไปเขียนแต่งนะ
ยิงไป นัดเดียวนัดเดียวจบละ
มีคำถามครับถนนเส้นไหนวิ่งเร็วสุดครับ
เอ้ยยิงเพื่อนทำไมเฮ้ย
กูยิงให้ไดเวอร์กูรู้
สี
อะไรแม่งแต่งแม่งเยอะแม่งยืนขายเลยไอ้สัส
Don't block the front, man. Repair on the side.
โอเค
Thank you.
ขวาหักขวา บีบมุมบีบมุมมันบีบมุมมัน ให้มันยิงไม่ออกให้มันยิงไม่ออก
40 40อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
เราไปเราไปเราไป
อยู่นี่อยู่นี่มันอยู่นี่
อันไหน โอเค
อย่าบังปืนกันด้วยเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นไอ้สัส
ถอยถอยมาคาถอย
โอ้เดือด
หมด
เฮียมึงไอสัตว์เป็นไงล่ะไอเฮียเล่นโดยรถถังคนเมายาแล้วอยากไปนอน
มาไว้มาไว้มาไว้มา
มองไม่เห็นโว้ย
เออมาไปไปกันนั่นแหละด้านหน้าด้านหน้า
โอเคแต่นะ
อยู่ไหนวะกูไม่เห็นมันเลย
โอ้ยมีสองมันมีสอง
ไปอ้อมไปอ้อมไประเบิดวะ
แต่ว่าของอยู่ไหนอะ
อยู่นี่จะได้เดี๋ยวรถกูเนี่ยเดี๋ยวรถกูเนี่ย
โอ้โหตัวหมุนได้ยิง
อ่ะรถดิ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 
โอ้
ไม่ต้อง
ล่อมันล่อล่อยิงมาไว้มาไว้มาไว้มามา
มาหน่อยมาหน่อยเอาเรามาให้หน่อย
ฮะกูไม่เห็น
ไอ้ตรงที่พืชมาล่าสุดเหี้ยมามอน
กูล้มกูล้มกูล้ม
ไปไปไปต่อไปต่อไปต่อ
ต่อยมันต่อยมันต่อยมันต่อยมืดโอ้ยต่อยโอ้ยล็อกล็อก
เอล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 อยู่ไหนเอลอยู่ไหนล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกล็อกล็อกได้คันหนึ่ง
อยู่ไหนอะ
ตรงมาร์คตรง
เออตัวนั้นแหละตัวที่ยิงกับเราแหละพี่ยักษ์กินเลยไม่ดวงตายไวยิ่งหายเออระเบิดนาทีเออสวยสวยไอ้สองวีกูจะได้ลืมแล้วเก็บฆ่ากูไอ้พวกที่อ่ะเรื่องอีเหี้ย
มึงวะเนี่ย